ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าใครมาร่วมงานคุณยายเนี่ย มาแล้วชอบนั่งหลับตาทำภาวนาเนี่ย จะเป็นที่รักของมนุษย์ และเทวดา เทวดาก็อยากเข้าใกล้ ไม่มีเทวดาคนไหนรังเกียจ มีแต่ชอบบุคคลที่นั่งหลับตาเจริญภาวนา บุคคลใดที่นั่งหลับตาเทวดานั่งหลับตาเจริญภาวนาอยู่เนืองนิด เทวดาจะลงปกปักดูแลรักษาทีเดียว หลวงพี่จึงถามหลวงพ่อว่าดินแดนวัดพระธรรมกายเนี่ย ก็มีเทวดาเยอะสิครับ ท่านก็ตอบให้ในความ ตั้งใจว่า เทวดาก็มีมาก เยอะมากทีเดียวและก็เป็นจุด ที่สว่างที่สุดในโลกด้วย ท่านก็เลยอธิบายเพิ่มเติมว่าที่เป็นจุดที่สว่างที่สุดในโลกก็เพราะว่า หากเราลองขึ้นไปนั่งบนพระนิพพานเนี่ย แล้วมองสอดญาณลงมาดูเนี่ย ในภพสามเนี่ย เราจะเห็นจุดที่สว่างที่สุด ในภพสาม จุดที่สว่างที่สุดก็คือวัดพระธรรมกาย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะดินแดนวัดพระธรรมกายเนี่ย มีบุคคลที่เข้าถึงพระธรรมกาย จึงอยู่ในสายตาของพระนิพพานตลอดเวลา หลวงพ่อจึงบอกว่าบุคคลใดก็ตาม ที่อยากเป็นที่รักของเทวดา จะต้องรีบเอากายมนุษย์มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย เมื่อเราเข้าถึงพระธรรมกาย เราจะมีความสุข ความสมหวังในชีวิตตลอดกาล ดังคำสอนของคุณยายว่า เวลาคุณยายสอนชาวโลกทั่วไป เวลาสร้างบุญเสร็จ คุณยายมักจะสอนให้นั่งอธิษฐาน ให้ได้สมบัติเยอะๆจะได้ไม่อดไม่อยากไม่เดือดร้อน แต่คุณยายบอกว่า ถ้าสำหรับนักสร้างบารมีอย่างเช่นพวกเราทุกๆคน เราจะต้องอธิษฐานเวลาเราสร้างบุญเนี่ย ให้ได้วิชาธรรมกายที่สะอาดบริสุทธิ์ ให้ได้วิชาที่บริสุทธิ์ที่สุด เพราะเมื่อได้วิชาที่บริสุทธิ์ที่สุด จะเป็นทางมาของทุกสิ่งทุกอย่างนะจะบอกให้ หลวงพ่อจึงเมตตาเล่าให้ฟังว่านั่งธรรมะแล้วดีอย่างไร ที่พูดเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ย ในวันนี้เนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนพวกเรา ครั้งหนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจอพวกเราถามคำถามท่านเรื่อยทีเดียว ถามท่านว่า หลวงพ่อคะหลวงพ่อครับ เมตตาเลื่อนวันประชุมร่างคุณยายออกไปก่อน ลูกๆจะได้มีโอกาสมานั่งธรรมะกับคุณยาย ลูกๆจะได้อยู่กับคุณยายนานๆ แต่ท่านพูดอยู่คำหนึ่ง ว่าลูกๆเนี่ยเอาใจของลูกๆมารวมไว้ที่คุณยายแล้วหรือยัง เราเอาใจของเรามารวมไว้ที่คุณยายแล้วหรือยัง ถ้าพวกเราทุกคนเอาใจทุกดวงมารวมที่คุณยายเนี่ย เราไม่ต้องขอหรอกท่านให้อยู่แล้ว แต่นี่เราขอแต่เราไม่ได้ทำอย่างที่เราขอ ถ้าเราใจเรามารวมที่คุณยายณสถานที่แห่งนี้เนี่ย ท่านอนุญาตแน่นอน ท่านจึงบอกนั่งธรรมะต่อหน้าคุณยายดีอย่างไร เพราะนั่งแล้วเนี่ย จิต มันก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ถ้าทำเราก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น บารมีเราก็แก่มากขึ้น มันก็จะเข้าใกล้แหล่งแห่งความบริสุทธิ์มากขึ้นทีเดียว สิ่งที่บริสุทธิ์ มันก็จะดึงดูดเข้าหากัน ปัจจุบันที่เราทำอะไรไม่ได้ดังใจ ปัจจุบันที่เราทำอะไรไม่ได้ดังใจ คิดอะไรไม่ได้ดังใจเพราะกิเลสมันห่อหุ้มใจของเราไว้ มันจึงฝังเราหมดเลย ทำให้เราเจอแต่อุปสรรค แล้วหลวงพ่อก็เมตตาแนะนำว่าหากเราเจออุปสรรค ชีวิตเรามีความทุกข์ความกังวล มีวิธีการแก้เพียงวิธีการเดียวคือ เราจะต้องเอาใจมาหยุดมานิ่ง นิ่งเข้าไปสู่เส้นทางสายกลาง ให้ดวงธรรมใสๆผุดซ้อนองค์พระผุดซ้อนขึ้นมาเนี่ย แล้วท่านก็จะกลั่นแก้ไข เติมบุญให้เราแล้วก็เก็บสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจของเราไปเรื่อยๆ ถ้าทำเราก็สะอาดมากขึ้น พอสะอาดมากขึ้นปุ๊บ จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็สำเร็จ สมความปรารถนาทุกประการ แล้วยิ่งมานั่งต่อหน้าคุณยาย ท่านจะลงซ้อนในกลางกายของเรา แล้วก็กลั่นแก้เก็บให้หมดทีเดียว ถ้าทำเราก็จะสะอาดขึ้นตามลำดับ หลวงพ่อก็พูดเพิ่มเติมว่าจะเอาบุญกับยายต้องรีบเอาตอนนี้นะ ช่วงจังหวะที่ยายยังอยู่ มีอะไรก็ขอยายเถิดแล้วจะสำเร็จ และหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าที่มันเป็นเช่นนั้นเนี่ย ถ้ามันยังไม่สำเร็จเนี่ย เพราะกิเลสมันบังคับใจเรา ให้คิดกับบุคคลอื่นที่ทำลายเราเนี่ย เปลี่ยนจากคู่แข่งเป็นคู่แค้น ใจมันก็เลยวนเวียนอยู่กับ กระแสกิเลส กิเลสก็เลยบังคับบัญชาเราที่กลางใจให้ทะเลาะกันเอง เหมือนจิ้งหรีดสองตัวเอามาปั่นหัวให้กัดกันอย่างนั้น แล้วท่านก็บอกว่าถ้าเราโดนกิเลสจับมาปั่นหัวอย่างนี้ เราจะยอมไหม หลวงพี่ก็บอกไม่ยอม เมื่อไม่ยอมทำอย่างไร ไม่ยอมต้องหยุด ไม่หยุดนั่นแหละยอม ไม่ยอม นั่นต้องหยุด ไม่หยุด นั่นแหละคือยอม หยุด ที่ตรงไหน ก็หยุดที่ตรงต้นทางที่ถูกต้อง อย่าหยุดผิดที่หยุดที่กลางใจใสๆพอหยุดปุ๊บ จิตของเราจะบริสุทธิ์มากขึ้น บริสุทธิ์มากขึ้นไปตามลำดับ พอบริสุทธิ์มากขึ้นใจของเราจะฟ้องเบาขึ้นใจของเราจะละเอียดขึ้น ไปตามลำดับ และมันแปลก โลกภายนอกของที่หนัก มันยิ่งหนัก ของที่แน่นมันยิ่งหนัก แต่โลกภายในเวลามันแน่นมันยิ่งฟ้องเบา นี่คือสิ่งที่อยากฝากพวกเราว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมก็อยากจะให้พวกเราทุกคน ฟังที่หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังแล้วก็ ลองตั้งใจทำดูแล้วกัน แล้วท่านก็บอกต่อไปว่า เราจะมีชีวิตอยู่ทำไม ถ้าไม่นั่งสมาธิ เราจะมีชีวิตอยู่ทำไม ถ้าไม่ฝึกใจให้หยุดนิ่ง ถ้ามีไว้เพื่อจะหยุด ถ้าไม่มีไว้เพื่อจะหยุด จะมีชีวิตอยู่ทำไม เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำอย่างหลวงพ่อก็คือ มีใจไว้ให้หยุด เป็นวิธีที่จะทำให้เกิดกำลังใจ มีเพียงวิธีการเดียวคือ นั่งขัดสมาธิตัวตั้ง หลังเพียงอากาศขาดรู้ให้ได้ มีเพียงวิธีการอย่างนี้ จึงอยากจะฝากพวกเราทุกๆคน แล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกไว้ว่า กายมนุษย์นี่สำคัญ จะเป็นอุปการะที่จะให้เราเข้าถึงพระธรรมกายได้ แล้วท่านก็พูดต่อว่า ชีวิตในบั้นปลายของท่านเนี่ย ท่านอยากอยู่แวดล้อมด้วยธรรมกาย เพราะเมื่อท่านอยู่แวดล้อมด้วยธรรมกาย จะมีความปิติยิ่งกว่าอยู่ในกลางกองเพชรพลอย เหมือน บุคคลที่อยู่ในกลางผู้มีฤทธิ์ มีอภิญญาเนี่ย หากท่านอยู่กับลูกๆที่มีฤทธิ์มีอภิญญาเนี่ย เหมือนดวงจันทร์ห้อมล้อมด้วยดวงดาวเนี่ย เป็นความปรารถนาที่สูงสุดของหลวงพ่อทีเดียว ฉะนั้นความตั้งใจในตอนนี้ก่อนที่ท่านจะไปหลับตาทำวิชาเนี่ย ท่านก็อยากจะฝึกลูกๆทุกๆคน ให้เข้าถึงพระธรรมกาย เพราะท่านบอกว่าพระธรรมกายก็อยู่ในกลางตัวพวกเราทุกๆคน การที่จะสูญเสียโอกาสที่ดีและสำคัญที่สุดในโลกของเราเอง ท่านบอกว่ามนุษย์ทุกๆคน เมื่อเกิดมาแล้ว ไม่เอากายมนุษย์ ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย แล้วเมื่อตายไปก็เสียชาติเกิดนี่เป็นการสูญเสียโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาไป หลวงพ่อ จึงอยากจะฝากพวกเรา ให้เอากายมนุษย์ ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย เพราะ วิชาธรรมกาย เขาก็เซตผังเซตโปรแกรม ตั้งผังสำเร็จอยู่แล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าผู้รู้ภายในเขาก็ตั้งอยู่แล้ว ที่จะรอเราทุกๆคนเอาใจไปหยุดไว้ที่กลางกายอย่างนิ่งๆสบายๆเพียงแต่เราจะเอาใจมาหยุดมันนิ่งหรือเปล่า แต่ผู้รู้ภายในเขาใจจดจ่อ รอเวลาที่เราจะเอาใจมาหยุดอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นตรงนี้ โอกาสที่เราจะสูญเสียไปเนี่ย เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราทำให้เขาถึงพระธรรมกายไม่ได้เนี่ยเป็นโอกาสที่สูญเสีย ที่สำคัญที่สุดในชีวิตจึงอยากฝากพวกเรา และพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่า พวกเราอย่านึกว่าพวกเราบุญน้อยนะที่มานั่ง ที่เรือนทองของคุณยายเนี่ย ถ้าบุญน้อยเนี่ย มารวมที่นี่ไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะที่นี่คือบ้านที่แท้จริงที่ไว้สำหรับสร้างบารมี ไอ้ที่บ้านที่เราเกิดนั้นเขาเรียกว่าบ้านเกิด ไอ้นี่เขาเรียกว่าบ้านอยู่ อยู่ไว้สร้างบารมีปราบกิเลส เพราะเมื่อเรารู้อย่างนี้เราจะได้ลุยสร้างปราบกิเลสในตัวเราอย่างเดียว หลวงพ่อจึงฝาก สิ่งสิ่งหนึ่ง ที่พวกเราทุกคนได้ยินได้ฟังทุกวันอาทิตย์ทีเดียว ว่า ชาวโลกและสรรพสัตว์เนี่ย ต่างรอคอยความช่วยเหลือของเราอยู่ เขาคอยอะไร เขาก็คอยพวกเราเข้าถึงธรรม แล้วก็ไปโปรดเขาให้เข้าถึงธรรม คอยให้เราไปปราบกิเลสในกลางใจเขา จะได้พ้น จากบ่าวจากท่าของพญามาร เขาคอยอยู่อย่างนี้แหละแล้วเราจะให้เขาคอยฟรีได้อย่างไร เพราะมนุษย์ในโลกนี้เนี่ยต่างไม่รู้ว่า ในกลางตัวเขามีพระธรรมกายอยู่ เขาจึงไม่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เขาถึงพระธรรมกาย จึงสูญเสียโอกาสที่ดีไป แต่พวกเราทุกคนเนี่ยรู้ และมีโอกาสเข้าถึงพระธรรมกายทำไม เพราะพวกเราเข้าถึงพระธรรมกายมาหลายภพหลายชาติแล้ว แต่ชาตินี้มาทำต่อ ทำต่อนั้นเนี่ยท่านบอกว่า เขามีผังสำเร็จ ที่จะให้เราเข้าถึงพระธรรมกายอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว เพียงแต่เราต้องทำให้ถูกหลักวิชา เราต้องนั่งธรรมะทุกๆวัน แล้วเมื่อเรานั่งธรรมะทุกวันเราเข้าถึงพระธรรมกายเนี่ย เวลาเรากลับไปบนวิมานของเราเนี่ย จะเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมี เราจะได้ไม่นั่ง ต่อท้ายแถวเขา ฉะนั้น ตรงนี้หลวงพี่จึงย้ำพวกเราทุกๆคน เมื่อกี้ก่อนจะขึ้นมาแสดงธรรมเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็บอกว่า อยากให้ท่านพูด ชวนคนให้เขารู้ว่า คุณยายเนี่ยท่านมีพระคุณมีคุณธรรมขนาดไหน และให้รู้ถึงวิชาธรรมกายมีค่าขนาดไหน ซึ่งพวกเราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าวิชาธรรมกายการที่พวกเราทุกคนมาถึงวันนี้ได้เนี่ย มีบุญมากทีเดียวเมื่อ 2-3 วันก่อน ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านเห็นสุขภาพของท่านเนี่ย ถ้าท่านเจอคุณยายตั้งแต่ปี 07 ที่ท่านรู้ว่าท่านเกิดมาทำไม และรู้หน้าที่ที่แท้จริงถ้าหากท่านทำวิชาตั้งแต่วันนั้นเนี่ยนะ วันนี้ท่านก็สบายแล้ว ก็มีหลวงพี่รูปหนึ่งก็บอกว่า หากหลวงพ่อเนี่ยทำวิชาตั้งแต่ปี 07 และพวกผมจะมาถึงหลวงพ่อได้อย่างไร หลวงพ่อก็ตอบว่า ต้องมา เพราะว่าเราต้องเกิดมาในชาตินี้และต้องมาถึงหลวงพ่ออย่างนี้ ไม่มาไม่ได้ มาแล้วจะต้องมาทำหน้าที่ที่แท้จริง มาแล้วต้องมาทำหน้าที่ที่แท้จริงมานั่งหลับตาให้เข้าถึงพระธรรมกายทุกคน ฉะนั้นเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีหน้าที่ที่เกิดมาอย่างนี้ แล้วเราต้องมาเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ให้รู้หน้าที่ที่แท้จริง และจะได้ทำธรรมะที่เราเข้าถึงเนี่ยไปเผยแผ่ชาวโลกเนี่ย เราจะได้ทำตรงนี้ให้สำเร็จ โดยเร็ววัน เราจะได้ไม่ ถึงวันที่เรา แก่ เราเจ็บและตายจากไป และมานึกเสียดายเมื่อเราย้อนหลังไป ฉะนั้นหลวงพี่จึงฝากพวกเราว่า คุณยาย ท่านก็อยู่ที่เรือนทองหรือปราสาททองของท่านทุกวัน ท่านก็จะส่องดูว่าลูกหลาน มีใคร มาบ้าง หากใครมาทุกวันท่านก็กลั่นแก้ให้ เติมบุญให้ แล้วยิ่งใครนั่งสมาธิใจใสๆอย่างนี้ทุกวัน บุญบารมีถ้าทำเราก็จะแก่มากขึ้น เราลองนึกตรองดูว่า อย่างนี้ เราจะหาได้ที่ไหน เราลองนึกดูว่า สิ่งที่ดีอย่างนี้ที่เรานั่ง ต่อหน้าคุณยาย ท่านการแก้ ถ้าทำให้เราทุกๆวัน แล้วเรามานั่งและถ้าทำเราบริสุทธิ์ขึ้นบารมีเราแก่ขึ้น เราไม่เอาก็ไปคิดดู หลวงพี่จึงอยากฝากพวกเราทุกๆวันว่า ขอเชิญชวนพวกเรามานั่งสมาธิต่อหน้าคุณยายทุกๆวัน